สวัสดีค่ะ เดี๋ยวปุ๊จะมาลงรีวิวสามส่วนงานป้าย งานแก้ทรงเอวสูงนะ รวมแบรนด์ US นะคะ รวมแบรนด์ US งานแก้ทรงเอวสูง ไซส์ก็จะมีตั้งแต่ ยี่สิบหก ถึง สาม สามสิบ นะคะ สามสิบสอง อาจจะมีไม่เยอะมากนะคะ เป็นงานแก้ทรงเอวสูงไซส์เล็ก ตอนนี้ผู้หญิงชอบใส่นะ เอวสูงสูงแล้วก็ไซส์เล็กนะคะ สไตล์ก็จะมีทั้งสไตล์ไม่ขาดแล้วก็ขาดขาดนะคะ ขาดขาดก็จะทำขาดขาดกันขาดมากขาดน้อย แต่ส่วนใหญ่ก็ขาดไม่เยอะมากนะคะ เพราะว่าเราเน้นแบบ แฟชั่นนะคะ เดี๋ยวปูให้ดูตัวอย่าง ก่อนหน้านี้ปูเคยทำที่มันเป็นเว้าใช่ไหมทีนี้ลูกค้าก็ถามแบบอยากให้ทำแบบตัดตรงนะ ก็ มาดูตัวอย่างกันนะคะ ราคาส่งตัวละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ นี่เลย เอวสูง ส่วนใหญ่รีวายเยอะมากค่ะ รีวายเยอะมาก รีแรงเลอร์มีบ้างแต่ไม่เยอะนะคะ หลักๆนี่ปูบอกเลยว่ารีวายเยอะมาก ส่งตัวละหนึ่งร้อยสามสิบบาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ก็น่าจะประมาณสักยี่สิบสี่นะยี่สิบสี่ได้เพราะมันเป็นเอวสูงนะ เอวสูง ส่งตัวละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ ขั้นต่ำยี่สิบห้าตัวนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยลูกค้าสามารถค้าสินค้ารวมกันได้ทุกแบบทั้งร้านนะ ตัวนี้เป็นอ่าป้ายส้มนะ นี่ป้ายส้ม ตั้งแต่รุ่นอะไรเนี่ยยุคเจ็ดสิบได้มั้ง ค่ะ ตัวนี้ก็น่าจะสามสิบค่ะ ตอนนี้ลูกค้าถามเยอะนะ พวกงานแก้ทรงแบบ เอ่อทำสามส่วนอะไรเงี้ย แล้วเป็นพวกงานงานป้ายงานแบรนด์อย่างเงี้ย ตัวนี้ก็น่าจะสามสองนะคะโอ้ยตัวนี้เล็กมากอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ ยี่สิบหกได้อ่ะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบหกได้อ่ะ เล็กมาก ป้ายส้มอีกแล้วนะคะ ส่งตัวละหนึ่งร้อยสามสิบบาทเท่านั้นนะคะ งานทรงเดิมอาจจะมีปนบ้างนะคะ ทรงเดิมที่เป็นไซส์เล็กๆนะ แต่อาจจะไม่เยอะมาก เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วรีวายไซส์เล็กมันค่อนข้างหายากเนาะ เราก็ต้องเอามาทำเป็นแก้ทรงใช่ไหมคะ สวยอ่ะ ป้ายส้มอีกแล้ว เห็นชัดไหม เอวแบบสูงมากอ่ะ น่าจะสักยี่สิบหกนะ เดา จัดส่งนะคะ โทนสีปูคลาบนกันให้นะ โทนสีสีเข้มสีฟอก สีดำ สีบลูอะไรเงี้ย ปูก็จะคละคละปนกันให้นะคะ เหมือนอ่ะนี่ให้ดูสีดำ สีดำเนี่ยบอกเลยว่ามันมีน้อยนะคะ รีวายเนี่ย สีดำ สีขาว สีน้ำตาล อะไรพวกนี้มันมีแต่มันอาจจะไม่เยอะมากนะคะ เวลาจัดส่งถ้ามีปุ๊กก็ปนให้ค่ะ ปนให้ทุกคนนะคะ สั่งสินค้าทักแชทได้เลย สอบถามเพิ่มเติมก็รายละเอียดเดี๋ยวปูลงไว้ให้ใต้โน้ตนะคะ แล้วก็ สอบถามทางแชทเพิ่มเติมได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ